วัน ไม่ถวายไม่ได้พ่อกูนี่ด่าประจำเมื่อก่อน จะออกจากบ้านต้องมาปักธูปไว้เขาก็กลัวบ้านจะไฟไหม้กูก็กลัวว่าเทพจะไม่อวยพร กูก็ทะเลาะกันทุกวันกูจะจุดธูปพ่อกูไม่ให้จุดธูป เพราะกลัวบ้านไฟไหม้ออกจากบ้านกันหมดไปทำงานแต่กูบอกว่าไม่ได้ ถวายไว้ธูปต้องปักต้องมีกุ่นกลิ่นธูปกลิ่นเทียนอยู่ในบ้านไม่งั้นเทพเทวาเขาจะไม่อยู่เดี๋ยวเขากินน้ำเดี๋ยวเขากินน้ำชาไม่ได้ ทะเลาะกัน เมื่อก่อนมึงดู มึงว่าได้บุญหรือได้บาปอ่ะมึงคิดเอา น่ะพิจารณาเอาน่ะได้บุญหรือได้บาป จุดไปจุดให้ไฟไหม้บ้านไปกูเพิ่งมายอมรับความเป็นจริงว่าพ่อกูพูดถูกอ่ะก็วันนี้กูเข้าใจหลักคำสอนนี่ที่พ่อกูพูดถูกแล้ว เพราะจุดไว้เดี๋ยวไฟไหม้บ้านขี้ธงขี้ธูปลงพงลงผ้าลงโต๊ะไฟไหม้บ้านหมด พ่อกูน่ะพูดถูกเลย แต่กูไม่เชื่อไงกูจะจุดธูปจุดเทียนทิ้งไว้บางทีกูอยู่บ้านนะกูจุดตะเกียงนะมึงตะเกียงน้ำมันไฟเนี่ยกูจุดรอบหิ้งพระเลย เพราะกูเชื่อว่าไฟเนี่ยแสงประทีปเนี่ยมันคือแสงสว่างนำทาง ทำให้กูเนี่ยมีปัญญา ธูปเนี่ยส่งกลิ่นหอมเพื่อเรียกเทวดา บทเพลงบทสวดเนี่ยทำให้เทวดาเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านกูมานั่งฟังบทเพลงบทสวด ที่อัญเชิญเทพเทวาเข้ามานั่งอยู่ในบ้านกูดังนั้นเวลากูอยู่บ้านธูปจุดทั้งวัน เทียนตะเกียงจุดต่อไฟเติมน้ำมันพืช อยู่บ้านกูเปิดเพลงสวดมนต์จนแม่กูบอกว่าเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมไม่ได้เป็นอากินอนเลยเพราะกูเปิดลั่นบ้าน เบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านแล้วเปิดบ้านตัวเองฟังไม่พอกูกลัวเทพเทวาในบ้านกูจะฟังอย่างเดียวเดี๋ยวเทพเทวานอกบ้านกูไม่ได้ยิน กูก็เลยเปิดวิทยุสวดมนต์ดังลั่นไปให้หมดให้เทวดาข้างบ้านกูได้ยินด้วยให้เจ้าที่เจ้าทางบ้านกูได้ยินด้วยเผื่อแผ่ไป กูเปิดลั่นทุ่งไปหมดใครจะซาวจะกูไม่สนใจแล้วนะเสียงจะดังไปถึงไหนกูก็ไม่สนใจแต่กูจะเปิดเดี๋ยวเทพเทวาไม่มาประชุมที่บ้านกู ถ้ากูบ้าอีกนิดหนึ่งนะกูจะตั้งโต๊ะประชุมไว้เทพเทวาด้วย อ่าแต่เผอิญกูยังไม่บ้าขนาดนั้นกูก็เลยยังไม่ถึงขั้นขนาดตั้งโต๊ะให้เทพเทวามานั่งประชุมกันอยู่บ้านกู เกือบบ้าเกือบไปแล้วเหมือนกัน เรื่องปัญญาอ่อนนะเยอะกูจะบอกให้พวกมึงก็เป็น เวลาสวดมนต์เออจะต้องออกเสียงถ้าไม่ออกเสียงเทวดาจะไม่ได้ยินเพราะเทวดาเขาจะมานั่งสวดมนต์กับเรา ทำไมอะเทวดาสวดมนต์บนสวรรค์ไม่เป็นเหรอทำไมต้องมาสวดกับมึง มึงเป็นใครทำไมเขาต้องมาสวดกับมึง ระหว่างมึงสวดบ้านมึงกับสวดบ้านคนอื่นมึงว่าใครสวดบ้านสวดบ้านใครดีกว่ากันถ้าเป็นกูกูสวดบ้านกูนะกูไม่สวดกับมึงอะ ถ้ากูจะต้องไปนั่งเฝ้ามึงเพื่อสวดมนต์กูสวดบนสวรรค์วิมานชั้นฟ้ากูดีกว่าเทพเทวาลายล้อมนามอักษรสวรรค์ลายล้อมกูไปสวดกับมึงเพื่อ ทำไมกูจะต้องมาสวดกับมึงไหนตอบกูสิ แล้วมึงก็สวดคีย์ผิดคีย์เพี้ยน คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนครับ มึงไปออกน้ำร้องหลังกำแพงไม่ได้นะกูบอกให้เพราะเสียงมึงเพี้ยน สวดก็ตะกุกตะกักสวดก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างสวดผิดผิดถูกถูกแปลก็ไม่ออกกูจะไปนั่งฟังมึงสวดเพื่อ เอามึงตอบให้กูเข้าใจหน่อยทำไมกูต้องไปนั่งฟังมึงสวด อ่ะตอบเพื่อ เทวดาสวดเองไม่ได้ไม่มีหนังสือสวดมนต์หรือยังไง กูมหัศจรรย์กับสิ่งเหล่านี้มากเลยนะ บางทีกูก็ตกใจแล้วกูก็งงว่าตรรกะ ความปัญญาอ่อนกูเมื่อก่อนก็สุดเหมือนกันนะ ปัญญาอ่อนกูเป็นหนักกว่าพวกมึงเยอะ เวลากูจะสวดมนต์เนี่ยกูต้องกราบแล้วกราบอีกจุดธูปจุดเทียนแล้วกูจุดธูปสิบหกดอก นั่งลมควันตัวเองอยู่ในห้องพระ หนังสืออันหนึ่งนั่งสวดมนต์ แล้วกูก็นั่งกระพริบตาปิบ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 เพราะอะไรแสบตา เนี่ยกูนั่ง สวดมนต์ แล้วกูก็สวดไป แล้วกูก็นั่งแบบแสบตาโอ๊ยทำไมแสบตาจะว่าสงสัยเทวดากำลังมาแล้วไม่เป็นไรนั่งทนต่อไปก่อนโอ๊ยเทวดามากำลังแสบตาเลยถ้าแสบตาแปลว่าเทวดามา เพราะว่าแสงของเทวดาเนี่ยมันสาดส่องเหลือเกินมึงลืมตามาทีห้องมึงนี่ควันท่วมไปมึงกูนึกว่าไฟไหม้ ถ้าติดระบบกันไฟไว้นะกูว่าน้ำเนี่ยเต็มห้องพระ ควันท่วมห้อง โคตรพ่อโคตรแม่ธูปสิบหกดอก สามดอกนี่ก็ตาแสบแล้ว กูนี่สิบหกดอกน้อยสุดคือเก้าไม่มีคำว่าสามสามสำหรับกูไม่มีกูมีแต่เก้า สามน้อยไปไม่ถึงกูต้องเก้า เก้าหน้า เก้าเท่านั้นที่ครองโลก แล้วนั่งลมควันตัวเองอยู่ในห้องพระ จะเหลือหาอะไรล่ะ นั่นแหละมะเร็งปอดแดกทุกวันเนี่ยบุหรี่ก็ไม่เคยสูบ อะไรก็ไม่เคยทำอบายมุขก็ไม่มีแต่เป็นมะเร็งปอดงง หมองงคนป่วยงง แต่กูไม่งงอืม มันจะงงอะไรล่ะก็มึงไปจุดธูปเยอะขนาดนั้นมึงจะไม่งงอะไร ไม่เป็นสิแปลก จุดหาจุดเหวอะไรขนาดนั้นเก้าดอก สวดมนต์มึงไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องจุดเทียนเลยก็ได้ จะสวดก็สวด มีสติสัมปชัญญะในการสวด เนี่ยค่านิยมการปลูกฝังแบบผิดๆแล้วมึงบอกว่าให้รักษาประเพณีแบบนี้ไว้เนี่ยนะ ตัดออกได้ตัดออกเลยมึงจะไปสนใจทำไม ธูปเนี่ยมึงไม่จำเป็นต้องซื้อมาจุดเลยด้วยซ้ำเลยโคตรไร้สาระ มึงอยากจะเอาดอกไม้พวงมาลัยมาถวายก็ถวายไปพวงละสิบบาทยี่สิบบาทแต่ธูปไม่จำเป็น ดอกไม้ข้างทางบ้านมึงก็เด็ดได้ดอกกล้วยไม้อย่างเงี้ยเด็ดมาดอกนึงก็ไหว้ได้แล้ว ไม่มียังไม่เป็นไรเลยมึงใช้ใจใช้การปฏิบัติในการบูชา ปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก มึงจุดธูปล้านดอกยังไม่สู้กับการนั่งเจริญอานาปานสติเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว นั่นเรียกว่าการปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด เวียนเทียนก็ไม่จำเป็น เวียนก็เวียนมึงไม่จำเป็นต้องเถียนถือถือเทียนในมือก็ได้เขาเรียกว่าเวียนประทักษิณ ในสมัยพุทธกาลการเวียนประทักษิณคือการเวียนขวาเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า มึงไปเวียนไม่จำเป็นต้องถือธูปในมือไม่จำเป็นต้องมีเทียนในมือ เอาแค่ดอกไม้กำไว้ในมือเพื่อระลึกนึกถึงไว้กราบบูชาพระพุทธเจ้าพอ นี่พวกมึงไปเวียนเทียนการธูปมึงก็ถือในมือเทียนมึงก็ถือในมือน้ำตาลเทียนหลดใส่มือมึงก็ร้อน กังวากังวลอยู่กับเทียนเทียนดับก็ไม่ได้เป็นกังวลว่าชีวิตมึงจะมัวหมอง มึงมามัวแต่กังวลกับเทียนธูปมึงก็ไปจี้หลังชาวบ้านเขาอีก อีกูคนที่อยู่ข้างหน้ามึงกูก็ระแวงธูปข้างหลังว่าจะมาแทงหลังกูตอนไหน กูก็เดินไปไม่ได้มีความไม่ได้มีสติสัมปชัญญะในการเวียนเทียนไม่ได้มีสติในการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ากูแต่มัวระลึกนึกถึงอยู่ว่าใครจะเอาธูปมาจี้หลังกู โอ๊ย กูโอ๊ยแรกโอ๊ยเดียวไม่พอโอ๊ยขวาแล้วโอ๊ยซ้ายมาอีกทีนี้กูเดินกูก็ระแวงแล้วใครจะมาทิ่มกูไหม แล้วคนยังกระหนอน เยอะยังกะอะไร สารพัดอย่าง มึงอย่าไปสรรหาเอาอะไรมาเป็นภาระ เพื่อที่จะให้มึงทำความดี จะทำความดีทั้งทีวิ่งหาธูปวิ่งหาเทียนวิ่งหาดอกไม้ มึงทำดีมันไม่ได้ยากเลยมึงยืนทำดีตอนนี้เดี๋ยวนี้ด้วยการมีสติสัมปชัญญะจบ แสดงว่าอาจารย์เคยโดนทำไมกูจะไม่เคยโดนล่ะ พี่สาวกูนี่นั่งอยู่ข้างศรัทธาจัดถือเทียนอยู่ในมือ วันเวียนเทียนกูจำได้แม่นเลยตอนพระเขานำสวดมนต์เสร็จปุ๊บศรัทธาจัดไง กลัวไม่ขลังไงสา ธุโหก้มสาธุซะดีเลยแต่ลืมไปว่ามีเทียนอยู่ในมือ นี่ไฟลุกหัวกูนี่คว้าเอาอะไรไปไปไปดับไฟบนหัวกระบาลพี่สาวกูแทบไม่ทัน ดีกูไม่ถอดรองเท้าตีหัวมันยังมีสติสัมปชัญญะเอาปากเป่าเอามือตบแล้วหัวมึงผมอะมันไหม้เร็ว ไฟมันไหม้เร็วดีไหม้เฉพาะกระหย่อมข้างหน้าไม่งั้นหมดหัวกระบาล รู้อริยสัจสี่ไม่ทันแล้วเดี๋ยวกูจะบอกให้ไฟไหม้หัวก่อน นี่เรื่องจริงนะกูไม่ได้ตอแหลนะนั่งข้างๆกูเลยสาธุไฟลุกหัว โอ้ยกูนี่นั่งขำก็จะไปจะตาย ดีนะกูมีสติดับไฟทันเพราะตัวอีเจ้าตัวยังไม่รู้ด้วยซ้ำไฟไหม้หัวกระบาล มันเร็วมากมึงในเวลานั้นไวดุจกระพริบตามากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็ว เร็วมาก ไม่มีใครทันเลยแต่กูเร็วกว่ากูนี่รีบเอามือปิด ถ้าวันนั้นกูขาดสตินิดเดียวกูถอดรองเท้าแตะรองเท้าแตะตีหัวกระบาลพี่กูเพื่อดับไฟ วันนั้นยังดีนะกูใช้มือเพราะกูเห็นว่าไฟไม่เยอะ นั่นน่ะศรัทธาจัด มัวแต่ขวนขวายอยู่กับอีเทียนนั่นแหละ โอ้ยกูขำก็แทบเป็นแทบตายไฟลุกหัว กูนึกถึงพระสูตรอริยสัจสี่เลยต้องรู้ไวขนาดไหนแม้แต่ไฟลุกท่วมหัวรู้อริยสัจสี่อยู่ถ้าตอนนั้นกูรู้ธรรมะแล้วนะกูจะสอนอริยสัจสี่พี่กูก่อนเลยกูยังไม่ดับไฟ ให้ไฟมันลุกท่วมหัวไปก่อนกูจะสอนอริยสัจสี่ก่อน แม้ตอนนั้นกูยังไม่รู้ธรรมะ เสียดาย ไม่งั้นกูไม่ดับหรอกไฟกูจะสอนอริยสัจก่อน เสียดายมากเลยแม่ ธูปเทียนอะไรไม่ได้มีความจำเป็นแต่ถ้ามึงสามารถโปรเทคตัวเองได้มึงจะถือเทียนก็ไม่เป็นไรเพื่อเอาแสงเทียนนั้นส่องสว่าง การถือเทียนในสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ได้มีไฟฟ้าเหมือนสมัยปัจจุบันเขาจึงถือเทียนเพื่อเวียนประทักษิณเผื่อมันจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเขาก็ถือตะเกียงถือเทียนเพื่อให้เป็นแสงส่องสว่างในการเดินเวียนประทักษิณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ก็แค่นั้นเอง มันไม่จำเป็นเลย ไอ้เทียนไอ้ธูปเนี่ยมึงจุดเสร็จแล้วก็ปักไปเลยก็ได้แล้วมึงก็เดินไปเลย แล้วยิ่งคนเยอะเท่าไหร่ธูปเยอะเท่าไหร่มึงดูสุขภาพมึงแต่ละคนแต่ละคนจะเป็นยังไงกูว่ามึงไม่ตายเพราะดูดบุหรี่หรอกมึงตายเพราะมึงไปกองกันที่วัดแล้วจุดธูปเยอะนี่แหละจะไปตายกันตรงนั้นมันเข้าปอด เยอะขนาดไหนกูว่า พี เอ็ม หนึ่ง สองจุดห้า กูว่าหลักๆก็มาจากธูปอีกแหละเยอะเหลือเกิน วัดวาอารามจุดกันเนี่ยเต็มไปหมดกูเดินผ่านบางทีนี่ตากูแสบไปหมด กูนี่ไม่เดินเข้าไปเลยจะปักธูปทีมึงเคยไปวัดไปแล้วมึงปักธูปอ่ะ กระถางธูปมาตั้งปึ้ง มึงจุดธูปจะจุดข้างนี้ปักข้างนี้ก็ไม่ได้ปักข้างนี้ปักทางไหนดีมันมีเนี่ยปัดแบ ธูปเนี่ยแบออกอย่างเงี้ย ไม่รู้จะปักข้างไหนดีปักตรงกลางปักตรงกลางโอ้ย ธูปโดนแขนกูอีก มึงจะปักตรงไหนก่อนรอบไปหมด วุ่นวาย บางคนก็แบบยังไงดีเนาะกูเคลี้ยงแล้วกันเดี๋ยวขอเล็งนิดนึง เคลี้ยงธูปเข้าไปให้มันปัก วุ่นวายจะปักเทียน สมมุติเชิงเทียนเชิงหง เทียนหงมา อ่าเทียนหงมา อีนี่ยอดเทียนหัวหงอีนี่หางหงมึงจะต้องเอาเทียนไปปักตรงไหนมึงจะต้องเอาเทียนไปปักบนหัวกระบาลหง เพราะอะไรเป็นจุดสูงสุดชีวิตจะได้รุ่งเรืองชีวิตจะได้สูงส่งชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จเอาเทียนปักหัวหงดีกว่าอาเทียนล่วงอุ้ยล่วงไม่ได้ต้องปักใหม่จุดใหม่อาปักถ้าเทียนล่วงไม่ดีไม่มงคลต่อชีวิตอาปักให้ติด มึงว่าจริงไหม มึงแข่งกันวางแต่หัวกระบาลหงเนี่ยจะต้องปักจุดสูงสุดของชีวิต เพื่อเนี่ยปัญหาพวกมึงคือโดนหลอกพวกเนี่ยมาตลอดชีวิตแล้วมึงก็ฝังไว้ในใจ สุดท้ายเวลามึงจะตัดสินใจทำอะไรมึงก็นึกคิดติดตึกไปตามที่มึงเคยได้ยินได้ฟังมาจะปักเทียนต้องสูงสุด ปักต่ำกว่านี้ไม่ได้อ่าอีเทียนคนนี้สูงแล้วอ่าอยู่บนหัวหงเหมือนกันอ่านั้นกูเอาปากหงแล้วกันสูงกว่าหน่อยนึงสูงกว่าหน่อยนึงมึงก็เอา อีนี่ ปักบนหัวหงแล้วหัวหงไม่มีที่วางแล้วยังไงดีแล้วกันอ่ะงั้นกูเอาเทียนปักเทียนมาอีกทีแล้วกันกูสูงกว่า มึงดู กูขออยู่เหนือไว้ก่อนจะเหนือเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่กูขอเหนือไว้ก่อน มึงอย่าบอกไม่เป็นมันเป็นด้วยกันเท่านั้น อีโถกูทำมาหมดอ่ะ คิดเยอะ